เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ เป็นของระดับชั้นม.1 เล่ม1นะจำนวนเต็ม นะครับ สอนโดย SOONTHON PHIMSEN ข้อที่5นะของแบบฝึกหัด 1.1 นะครับจงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริงนะครับก็ให้เปรียบเทียบตัวเลขนะหลักการเปรียบเทียบตัวเลขอย่างที่เราบอกไปแล้วอาจจะใช้วิธีการขีดเส้นจำนวนแล้วดูว่าเลขไหนอยู่ทางขวาเลขนั้นจะมากกว่า หรืออีกวิธีการหนึ่งง่ายๆที่มันจะ ทำได้อย่างรวดเร็วนะไม่ต้องมานั่งลากเส้น <laughs> เขียนเลขทีละเลขก็คือใช้หลักอย่างนี้ครับมีหลักอยู่2ข้อก็คือ ข้อที่1เลขไม่ติดลบ จะมากกว่า นะ เลขติดลบเสมอ นะครับข้อที่2ก็คือ ยิ่งติดลบมากค่ายิ่งน้อย ยิ่งติดลบ มาก ค่า ยิ่งน้อย ทีนี้อีกอันหนึ่งคือเราต้องทบทวน เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะ วิธีจำก็คือ นะจำไว้ว่า เครื่องหมายตัวเนี้ยมันจะอ้าปาก งับตัว ที่มากกว่า คือตัวเนี้ยเวลาจำจริงๆมันจะสับสนเสมอว่าตัวไหนคือมากกว่าตัวไหนคือน้อยกว่าแต่อย่า ไปซีเรียสเอาเป็นว่าให้อ้าปากมันงับ ไปยังฝั่งของตัวที่มากกว่าเสมอ นะครับ นะเช่นอะไรเช่นอย่างนี้ อย่างเช่นอย่างตัวอย่างที่แล้ว10กับ9อย่างนี้นะ10อยู่ฝั่งนี้9อยู่ฝั่งนี้อันไหนมากกว่าครับ10มากกว่าให้อ้าปากงับ10นะหรือ9กับ10แล้ว10มันไปอยู่ทางขวา เราก็อ้าปากงับ10ครับ เห็นไหมเครื่องหมายมันจะสลับด้านไปเองนะ ก็คือ10มันมากกว่า9ก็เขียนว่า10มากกว่า9 9น้อยกว่า10ก็เขียน9น้อยกว่า10นะคือความหมายมันจะสอดคล้องไปเองขอแค่ให้เราอ้าปากงับตัวที่มากกว่า นะแต่อันนี้มันเครื่องหมายมากกว่านี่เครื่องหมายน้อยกว่า คือมันจะกลายเป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าไปเองเราไม่ต้องจำว่าด้านไหนมากกว่าด้านไหนน้อยกว่านะจำไว้ว่ามันอ้าปากตัวงับตัวที่มากกว่าอ่ะทีนี้ลองมาดูกันเลยนะมีกี่ข้อครับ8ข้อ ตัวไหนมากกว่าตัวไหนน้อยกว่านะอ่ะข้อแรกเปรียบเทียบเลขติดลบทั้งคู่ครับเลขติดลบทั้งคู่หลักของมันก็คือว่าติดลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อย นะ ก็แสดงว่าข้อนี้ อันไหนมากกว่าครับ ลบ5กับลบ8อันไหนมากกว่า ลบ5มากกว่า เพราะลบ8มันติดลบมากค่าของมันจึงน้อยกว่าลบ5งั้นลบ5มีค่ามากกว่านะครับ งั้นข้อ1งั้นข้อ2 5กับ8อันนี้ make sense อยู่แล้ว8มันมากกว่า5นะครับถ้าเลขไม่ติดลบก็เปรียบเทียบธรรมดาได้เลยเลข8มากกว่าเลข5ตาม <laughs> คืออันนี้มันประถมก็รู้ไม่ใช่ประถมก็รู้อนุบาลก็รู้นะ8มากกว่า5นะครับ ประถมก็รู้นะ <laughs> พอเราม.ต้นแล้วไง ลบ25กับลบ24ลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อยก็แสดงว่าลบ25มันจะน้อยกว่าลบ24ลบ24มากกว่าก็อัพ ง่าปากงับ24 25กับ24 make sense อยู่แล้ว25มากกว่า นะครับก็อ้าปากงับ25เอาเครื่องหมายมาอ้าปาก งับ25นะครับลบ49ลบ46กับลบ99อันไหนลบมากกว่าครับลบ99ติดลบมากกว่า ค่าจะน้อยกว่างั้นลบ46ก็จะมีค่ามากกว่ามันจะ มีตัวเลข กับค่าของตัวเลขนะครับถ้าติดลบมากค่าจะยิ่งน้อย46กับ99 99ก็มากกว่า ข้อ7ครับลบ35กับลบ21อะไรติดลบมากกว่าครับลบ35ติดลบมากกว่าก็แสดงว่ามีค่าน้อยกว่าลบ21หมายความว่าลบ21ก็มีค่ามากกว่าหันเครื่องหมายไปทางลบ21ครับ21กับ35ก็35มากกว่า โอเคนะ จบทีนี้ข้อนี้มันมีข้อสังเกตนิดนึงลองดูโจทย์ดีๆนะตัวเลขมันเหมือนกันเลยนะเพียงแต่อันนึงติดลบอันนึงไม่ติดลบ นะ นี่อันนึงติดลบอันนึงไม่ติดลบเลยนะตัวเลขเหมือนกันได้เลย25 24 25 24 49 99 46 46นะ49 46 99 35 21 21 35นะทีนี้ หลักก็คือว่านะถ้าตัวเลขเหมือนกันแล้วเครื่องหมายมันติดลบเห็นไหม ไอ้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามันจะสลับกันหมดเลยครับ อันนี้หันไปทาง ซ้ายอันนี้งับไปทางซ้าย พอมานี้งับไปทางขวาอันนี้งับไปทางขวาอันนี้จะงับไปทางซ้ายอันนี้งับไปทางซ้ายอันนี้งับไปทางขวาไหมตรงกันข้ามหมดเลยแต่ข้อนี้ตัวเลขติดลบแต่มันงับไปทางเดียวกันแต่จะลืมสังเกตว่า ตัวเลขอันนี้มันสลับด้านกัน21 35เห็นไหมอันนี้เป็นข้อสังเกต อ่ะโอเคก็จบ อย่างรวดเร็วนะครับข้อนี้เปรียบเทียบตัวเลขธรรมดานะอาจจะยากนิดนึงตรงเลขติดลบ โอเคสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็กดแชร์ นะครับ ไม่กดแชร์ก็บอกต่อเพื่อนๆมา ดูนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือ กดสมัครสมาชิกด้วยนะครับนะเป็นรายได้ให้ผู้สอนนะครับเป็นค่าขนมให้ผู้สอนนะครับ